คุณเคยไหมฮะที่เล่นเกมจบไปแล้วแต่บางอย่างในใจมันไม่ยอมจบตาม ถ้าเกมหนึ่งเกมเนี่ยกำลังจะเล่าอะไรบางอย่างกับคุณแต่คุณไม่รู้เพราะเกมเนี่ยมันเป็นมากกว่าแค่สิ่งบันเทิงแต่มันคือศิลปะอีกแขนงที่รอคนมาเข้าใจฮะ สวัสดีครับผมเดียวเดี๋ยวเล่นให้ฟัง channel นี้อาจจะไม่ได้สอนคุณให้เล่นเกมเก่งขึ้น channel นี้อาจไม่ได้มาพูดสรุปเนื้อหาของเกมเพียงอย่างเดียวแต่ channel นี้อยากชวนคุณมานั่งฟังเกมเล่าเรื่องบางอย่าง ที่เราอาจไม่ทันสังเกตตอนมือจับเมาส์หรือ controller อยู่ ที่นี่ผมจะหยิบเกมมาเล่าทั้งเนื้อเรื่องสัญญาปรัชญาการตีความและความรู้สึกที่ซ่อนอยู่ในระหว่างฉากในเกม บางเกมพูดถึงการแก้แค้นแต่จริงๆเนี่ยมันอาจกำลังพูดถึงการให้อภัย บางเกมเล่าเรื่องการผจญภัยแต่ลึกๆเนี่ยมันคือเรื่องของการเติบโตการยอมรับว่าไม่ใช่ทุกความฝันจะไปถึงปลายทางเดียวกัน channel เล็กๆนี้จะเหมือนการจูงมือพาพวกคุณเดินเล่นคุยกันช้าๆเหมือนมีเพื่อนคนหนึ่ง นั่งเล่าให้เราฟังว่าเกมนี้เนี่ยเล่นแล้วมันรู้สึกยังไง channel เล็กๆนี้เนี่ยไม่ได้ตั้งใจจะมาให้คำตอบของชีวิตนะฮะแต่หวังว่าจะเป็นพื้นที่เล็กๆให้คุณได้หยุดได้ฟังเสียงของตัวเองผ่านเรื่องราวของเกม ถ้าคุณเคยเล่นเกมแล้วรู้สึกว่ามันกำลังพูดกับบางส่วนในใจเราหรือถ้าคุณยังเชื่อว่าเกมมันไม่ได้เป็นแค่ความบันเทิงแต่มันคือบทสนทนาคือกระจกสะท้อนแง่มุมในชีวิตบางส่วนของเราผมก็ขอยินดีต้อนรับสู่ channel เดี๋ยวเล่นให้ฟังครับ